สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพบกับช่องตาชัยทองเหมือนเคยนะคะ วันนี้เราจะพาไปกินหมูหันร้านดังย่านคลองสามวา
ตาทองก็มาอยู่หน้าร้านหมูหันแล้วนะครับ เราไปดูกันว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง ไปเลย
หมูหันแต่ละตัวก็จะราคาไม่เท่ากันนะคะ จะมีตั้งแต่พันแปดร้อยบาทขึ้นไปนะคะ ส่วนตัวนี้ที่ตาชัยทองเลือกนะคะ ก็จะอยู่ในราคา 2,000 บาทนะคะ พ่อค้าใจดีลดเลยลดให้เราแค่ 1,800 บาทค่ะ
สวยอ่ะโหแตกแล้วผิวเริ่มแตกแล้ว
อันนี้ใช้น้ำมัน
ยังแล่หนังเลยไหมแม่หรือว่าสับสับรวมเลย
ก็ได้อยู่นะ ให้ลุงทำให้เลย
นี่นี่สับเลยก็ได้สับรวมสับแบบให้มันรวมเหมือนเดิมอะ
เออที่มันกินได้เลยอ่ะ
ที่มันสวยครับผมให้มันสวย
เพราะเราจะได้ไม่ต้องเขียงลุงใหญ่เห็นไหมนะ
ได้เกียงใหญ่กว่าเกียงบ้านเรานิดเดียว
มาแล่หนังแต่ไปที่เดิมดีกว่ามั้งเนื้อมันฉีกก็เลย
เอ่อ
มัน มันสับแล้วมันกลัว
เอามีดกรีดก็ออกแล้วครับเนื้อมันอ่ะ
อ๋อมันจะแตก
อ๋อมันจะ
เนื้อมันเอามีดเล็กๆก็ออกแล้ว
มันเละเทะไปเลยนะ
เออ มันจะแตกเธอไปทำที่นู่นก็ได้
อ๋อไปทำ
เออ
เมื่อกี้ก็ไปเป็นตัวดิสวย
อ่าใช่ไปตัวแล้วไปเราไปนั่งหั่นกินทีชิ้นดีกว่า
ขีด ขีด
เออ
มันก็มีแต่แหละแท้มันก็ออกแล้วเนี่ย
ครับได้ได้ได้ ได้ได้โอเค
เอาย่างเนื้อให้สุกหน่อย เนื้อฉีกได้เลย
อืม
มันสุกเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว มีในในอาจจะมีเลือดนิด
เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าร้านที่ร้านลุงมีนะหนูไปหากินนู่น
ถ้าไปสับเละเละเทะเลยนะถ้าสับ
คลองสิบเอ็ดนู่น
ใช่บางทีวิ่งกันไปซื้อของสิบเอ็ดนู่น
อันนั้นหมู
พอดีลูกลูกมัน search ดูในเน็ตไง
อันนั้นมันหมูย่าง
อ๋อแม่ที่นี่มีมีเออ
อืม
หมูย่างริมทางเนาะหมูมีหมูก็หมูก็ไม่มี
ครับไม่ถ่ายที่ทำที่เดียว
ไม่ไปตายเก็บมีไฟแหลมไปเกียงของแล้ว
สวยงาม
อ๋อเห็นเห็นที่มาสั่งหมูไว้ใช่ไหมครับใช่ปะ
สองพันสองสองพันสี่สิบโลก็มีหายากถ้าเราไม่ใช้หมู
ตัวนี้กี่โลครับเนี่ย
หมูสับ พันแป สามโลครึ่งถึงสี่โล
อ๋อสามกับสี่สามโลกับสี่โล
สี่โล
ครับโอเค
ส่วนทำ
ไป
ของใช้เยอะปลาเยอะ
เดี๋ยวโทรมาสั่ง
เอ้า
เปิดกล่อง ได้มาแล้วครับ หมูหัน สามโลครึ่งตัวนี้ โอเค โอ้ยเหลืองอ่อยเลย ไม่รู้นะ เดี๋ยวลองหั่นดูก่อน
ทำไมถึงไม่รู้อะ
ไม่รู้หั่นยังไงไง <laughs> ครั้งแรกที่เคยหั่นหมูหัน
หั่นเป็นสี่เหลี่ยม
อืม
เหลี่ยมเล็กๆ
เขาบอกว่าให้เอาหนังออกก่อน
แล้ว
พ่อก็ต้องหั่นในในนั้นเลยเออ
อืมนี่ไง
แล้วตัดเออ เอออย่างนั้นแหละ
เออนี่
ที่มันไปชิมที่ลูกไป ว้าว น่ากินมาก
นี่
ร้านดังย่านคลองสามวา
แล้วก็ อืม ใช่
โอ้ยตายแล้วไปกระเด็นไปไหนล่ะ
หมูกระเด็น
ไหนอะ
อืม
ฉีกตรงไปอย่างนี้สิ ตรงเลยตรงเลย
นี่เขาบอกให้แกะหนังออกนี้ก่อน
พ่อทำเป็นคำก่อนพ่อจะแก่งั้นแก่งั้นแตกหมดทำเป็นเต๋าเล็กๆแหม
ฉีกฉีก
เดี๋ยวแป๊บนึง
อืม
เออนั่นแหละ
สี่เหลี่ยม
อืม
มัน
การกินหมูหัน แล้วเราก็จิ้ม
อื
พี่อิมพี่คิมไป
ม
ชิมดูสิลูก เอาอีกเต๋านึง เอาเอาทางนี้อีกอันนึง
เอาด้านหนึ่งใช่ไหม
เออ
อืม
อืมนั่นแหละ
ว้าว
เนื้อกรอบกรุบเลย อะ
น้ำจิ้มมา
น้ำจิ้มมา น้ำจิ้มมา ลุยกันเลย
อื้อหือ
ต้องกินแบบนี้ถึงจะสะใจ
จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มอันนี้อะไรอะน้ำจิ้มซีอิ๊ว
น้ำ
พริกไทยดำ
อ่าฮะ
งาดำ
โอ้ยร้อนๆเลย
พี่มากินฝั่งโน้นลูก
อืม หนังกรอบมาก
ว้า ย
เงียบ โอ้ ร้อนนะเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ร้อนร้อนร้อนเป่าด้วยลูก
เดี๋ยวพ่อเล่นซีฟู้ดดีกว่าอืม
อืม
นี่ซีฟู้ด
อืม
อืมละลายในปากเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฟังเสียงซะก่อน
กรอบกรอบตัวนี้
ฟังเสียงกรอบซะก่อน
อ่า ราคา
พัน
ประมาณพันแปดนะคะ
ดูฟังเสียงซะก่อนหนังเขากรอบมากอะ
อร่อยมาก
เดี๋ยวเปิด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 อือหือ
หนังอร่อยที่สุด
ซีฟู้ดซีฟู้ด
ขอบ้าง
อือหือ
อื ม
ทำจิ้มได้ไหมเนี่ยไม่ได้
มือเลยลูก
ไม่ได้ครับใช้มืออย่างเดียวครับ
มืออร่อยสุด
มือ ไปลอง
ดูดิกรอบจนแบบ
ดังกับกับเลยอะ
เป็นแผ่นเลยอะ
อือหือ พี่คิมหันอร่อยไหมลูก
ดูเสียง เดี๋ยวทีนี้เมื่อกี้ซีฟู้ดแล้วนะเรามาลอง อะไรนี่อะไรเขาเรียกอะไรนะ
งาดำ
งาดำ
จิ้มเยอะนะ
อือหือ
อืม กูดเลย อร่อย อร่อยมาก อะ
เวลาของครบ
เดี๋ยวทีนี้เราจะมาลอง
เนื้อ
เนื้อ เนื้อหนัง หนังต้องต้องแหวกแหกก่อน นี่ อันนี้เนื้อสันเลยนะ
ดูกันอร่อยไหมจิ้มร้อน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 ไม่พูดว่าทำไมครับ
อือหือ
อืม อร่อยมาก
อันนี้สันอุ้ยดูเนื้อสิ อุ้ยร้อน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 อืมอู้เนื้อนิ่มมาก อร่อย ผ่านครับผ่านผ่านผ่าน คุ้มนะครับพันแปดถือว่าคุ้มมาก อือหือรอบนี้เรามาลองหูดู
หมูหมู
อะขอลองหูหมูหน่อย
อืม
อื้อหือกรอบโคตร
อุ้ยหูอย่างกรอบอะเอาลูกอะ
กินเลย
<laughs> กินหันไม่กล้ากินหู มา เดี๋ยวตาเชทองเอง
อืม
อืม อืมลองลองตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
เนื้อเขาจะนิ่มมาก หนังจะกรอบ เนื้อนิ่ม
อยู่หน้าตรงกับคิมหัน
มา หลังจากที่เรากินส่วนอื่นแล้วเราจะมาลองดูเท้าบ้าง
กินได้เหรอ
กินได้อืมนี่ของอ่าซีฟู้ดดีกว่าซีฟู้ดดีกว่าอื้อหืออืม
พอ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 
อร่อยมากเอาน้ำหนู
สภาพตอนนี้ไปไม่เป็นนะคะ เลี่ยนจัด
ไปหมดแล้วหนัง เนื้อกินไม่ค่อยได้ เลี่ยนมาก
สรุปแล้วคือหมูหันนี้กินได้แต่หนังนะครับ มัน
เนื้อก็
เนื้อมีแต่มัน
เนื้อก็กินได้นะครับ แต่แนะนำให้กินหนัง เพราะว่า
ผักดอง
เดี๋ยวกินเนื้อโชว์ตรงไหนกินได้บ้างเนี่ย นี่นี่เนื้อหมูนะครับจิ้มอืมเลี่ยนคำเดียว
คำเดียวล้วนๆ
เลี่ยน
กินที่ลูก กินเลยไม่เข้า ไม่โดน ไม่โดน
ไม่โดนเดี๋ยวไปกินหนังเบาๆบ้างโอ้ยส่วนตรงกลางจะเป็นอะไรที่กรอบมาก
อืม
ข้างหลังก็กรอบแต่กินทั่วได้
นี่ เออตาชีทองบ้างอืมบอกตรงว่า
ตรงนั้นโคตรเลี่ยนอะ
เจ้านี้
อืม
เจ้านี้เด็ด
อ้วน
เจ้าเด็ดเจ้าเลี่ยน
ตรงนี้คือสันนะสัน สันนอก สันนอก ตรงนี้เขาเรียกว่าสันนอก นี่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 แม่นี่ ตรงนี้เขาเรียกว่าสันนอกนะครับ ดูดิ ดึงขึ้นมาได้เป็นแผงเลยอะตรงเนี้ย
โอ้น้ำมันหยดมันน้ำมันหยดย้อยหยับเยิ้ม
เห็นเวลาเขากินเขาหั่นเป็นลูกเต๋าแล้วก็ค่อยฉีกกิน
ต้องใจกล้าที่จะกิน
ไม่รู้กิน
เพราะมันชิ้นใหญ่มาก เนี่ยสันนอก
และเลี่ยนมาก
อืม
เต็มปากเลยพ่อเลีย
ปัญหาครับ อร่อยแต่เลี่ยน
อืม
ว่าตรงนี้หน่อย
มีอีกชิ้นหนึ่งที่เราต้องการ นี่
โอเค
เนื้อหมูใช่ไหม
ใช่
อันนี้ของลูกชายนะครับ ลูกชายต้องการตรงนี้ อืม
ไป
แต่ตาเจทองจะเอาตรงนี้
ของชอบเขา
ต้องแต่ยายทองเขาชอบกินตูดหมู
เดี๋ยวหาหมูไว้ให้น้องอิ่ม โอ้โห
อันนี้คือหางมันเหรอ
ใช่ก็เนี่ยหางมันอะ
ทุกคนดูสิครับ สุดยอด อือหือ
เหมือนขาไก่เลยอะ
อืม
ว่านไฟเต็ม
กินให้ได้นะครับ
พูดไปเลย พูดไปเลย
เดี๋ยว
เอากินได้ไหมเอา
มันคำ คำใหญ่เกิน ไม่เคยกินขาหมูแบบเป็นขาขนาดนี้มาก่อนนะครับ โอ้โหมันกรอบจัด
กรอบจนเนื้อหลุด
อืม
อือหือน้ำมัน
อืม
จู้จู้
เขาไม่เรียกน้ำมัน ส่วนนี้จะเป็นน้ำในเนื้อ อร่อย
แต่เลี่ยน
ก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ เป็นกำลังใจให้ตาชีทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
หืมขาหมูยังอร่อยอยู่เลย